ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า
วันนี้ขอเสนอตอนเมื่อเหล่า Minecraft ผู้หญิงอ่ะ จะมาปะทะกับเหล่า Minecraft ของคุณครูฮีโร่บายจะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลย
ว้าวสาวสวย น้องสาวทำอะไรอยู่อ่ะ ชื่ออะไรล่ะครับ ใครเป็นน้องสาวแกฮะ ฉันไม่ใช่น้องสาวแกเลยนะ แกเป็นใครเนี่ย ทำไมปากร้ายแบบนี้ล่ะพี่ชอบ โอ้โห สลบไปเลยจ้า
แต่พี่ก็ไม่ทนหรอกนะ <laughs> โอ้ยเอากระโปรงมานุ่งไหมครูฮีโร่บายถ้าทำแบบเนี้ยฮะ
คืออะไรเหรอครับ ก็ใส่นั่นแหละ อ้าวทำไมวันนี้นักเรียนของเราเยอะขนาดนี้เนี่ย ฉันไม่ยอมแน่ๆ ฉันโกรธฉันจะยกพวกไปบุกห้องเรียนของพวกนาย ไปกันเลย เหล่าไหมครับผู้หญิงกำลังบุกไปห้องเรียนของคุณฮีโร่บายไปดูกันเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับใครมาไม่รู้ครับสวยๆทั้งนั้นเลย
อ๋อแก๊งสาวๆนี่เอง โอ้ ไม่นะ อย่าทำฉัน นี่ทำไมทำไมคุณครูฮีโร่บายถึงถึงโดนขนาดนั้นน่ะน่ากลัวชะมัดเลยอ๋ออยากจะสู้นะใช่ไหมได้ ฉันจัดให้ งั้นวันนี้พวกเราก็มาปะทะกันเลยดีกว่า ให้นักเรียนพวกคุณน่ะมาปะทะกับพวกเราด้วย มาดูกันเลยว่าใครจะแข็งแกร่งกว่ากัน อ้าวได้สิจัดไปเลยนักเรียนของฉันอ่ะพร้อมเสมอ ฉันจะทำโต๊ะ battle ไว้ตรงนั้นละกัน อืม คนแรก ฉันขอให้เป็นสลามอ่ะงั้นเธอคนเนี้ยไปเลย ได้ค่ะ โอ้คุณครูครับ ผมไม่มีแขนอ่ะ โอ้เวรกรรม เอานี่ไป ดื่มยาแปลงร่างด่วน ครับผม เอ้าแขนผมมาแล้วครับ ผมพร้อม โอ้โห ยกที่หนึ่ง เหมือนว่าสลามจะเริ่มหมดกำลังไปนิดนึงนะทุกคน เอาล่ะ ตอนนี้ก็ โอ้ สลามก็ยังสู้ไม่ได้อยู่นะทุกคน เรามาดูกันดิว่าสลามจะสู้ไหวไหม อ้าว จะเหมือนว่าฝั่งฝั่งผู้หญิงนั้นน่ะ ก็คือจะสู้ไม่ไหวแล้วอ่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็โมโหอย่างหนัก แล้วก็ทำร้ายสลามเต็มแรง แต่ก็สู้ไม่ได้อยู่ดี ฮ่า เพื่อนฉันเก่งที่สุดในโลกเลย สลามเก่งมาก อ้าวสลามนายเก่งมากเลยชาร์จพลังให้เต็มนะ เดี๋ยวนายต้องเจอกับคนต่อไป อ้าวทำไมต้องมาคนเดิมล่ะเนี่ย โอ้ ไม่นะ โอเค สลามทำได้ เอาล่ะ ฝั่งของผู้หญิงอ่ะ คนต่อไปอ่ะ เข้ามาได้เลยนะ ตอนนี้ฝั่งเราอ่ะ ชนะแล้ว ฉันอ่ะ ขอวาร์ปตัวคนนั้นกลับไปก่อนแล้วกัน เอาคนถัดไปเจ้าหมวกแก๊ปโอ้โห จะสู้ไหวเหรอ สลามฉันเก่งเฟ้ย โอ้โห ครูครับ ทีเดียวเท่านั้นเลยอะครับ โอ้ เอาล่ะ คนถัดไปที่ต้องมาสู้กับเจ้าสาวหัวแก๊ปก็คือคิปเปอร์ ครับผมแต่ผมไม่มีแขนนะครับครูโอ้ยกูละปวดหัว เอ้า ยังไงล่ะเนี่ย ฉันโดนซัดแล้ว ครับ ผมร่วงไปแล้วครับ โอ้ยอะไรของนายเนี่ยคิปเปอร์ เดี๋ยวไว้ต่อภาคต่อไปนะ วันนี้เราขอจบคลิปเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ภาคต่อไปนะ อาจจะเป็นอัพพรุ่งนี้นะ หรือวันนี้ไม่รู้ แต่ก็ฝากติดตามด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ไปละ บ๊ายบาย